สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทานิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับวันนี้อัปเดตข่าวสารฟุตบอลกันสักหน่อยนะครับมีข่าวสารด่วนๆเข้ามาเกี่ยวกับกรณีของนักเตะไทยในต่างแดนนะครับแต่ก่อนอื่นครับต้องแสดงความยินดีกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เรียกว่าเป็นสโมสรไทยที่สร้างความฮือฮาได้ตลอดนะครับล่าสุดประกาศออกมาอีกแล้วนะครับขายชุดเยือนไปที่ สามหมื่น ตัวครับรวมกับชุดเหย้า สามหมื่น ตัวพอดิบพอดีกันครับรวมกันเป็น หกหมื่น ตัวแล้วฟันเงินไปห้าสิบล้านแล้วก่อนแข่งไทยลีกครับนี่คือการตลาดของบุรีรัมย์ที่ไม่มีใครเทียบเท่าจริงๆนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ไทยนะทั่วอาเซียนหรือเอเชียต่างมีความอิจฉาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับว่าทำเงินขนาดนี้แล้วแต่ละนัดเนี่ยเป็นสิบ สิบล้านนะไม่ใช่น้อยๆการขายของที่ระลึกขายบัตรเอ่ยนะครับเรียกว่าเป็นสโมสรที่เขาเรียกว่ามีความมั่นคงทางด้านการเงินดีจริงๆแล้วก็แฟนๆพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับเพราะว่า store ของบุรีรัมย์เนี่ยมันมีไม่ใช่แค่ในบุรีรัมย์หลายๆจังหวัดอย่างที่บ้านแอดในอุบลก็ก็เคยเห็น store บุรีรัมย์นะคร่าวๆแบบนั้นแต่ว่าทุกวันนี้ไม่เห็นละแต่ว่าเขาก็ขายเขามีแฟนคลับอยู่ทั่วประเทศด้วยฐานะที่เป็นแชมป์มาราธอนของไทยลีกนะครับยากที่จะต้านทานนะการเสริมตัวเสริมทัพก็น่าลุ้นน่าเชียร์นะก็ถือว่าถ้าข่าวถูกแพร่สะพัดไปทั่วอาเซียนก็คงจะมีทีมที่อิจฉาบุรีรัมย์ขึ้นอีกมากมายอะไรจะขายดีขนาดนั้นนี่ฮะสโมสรไทยถ้าจะอยู่ได้นี่ต้องเอาแบบบุรีรัมย์เลยนะต้องไปปรึกษาว่าทำยังไงนั่นคือเรื่องราวของบุรีรัมย์เป็น signature ของวงการฟุตบอลบ้านเราเหมือนกันเรื่องการมีสนามที่สวยงามนะครับจริงๆเราก็อยากมีแหละนะฮะสนามที่สวยงามก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวใช่ไหมครับว่าทางฟีฟ่าเนี่ยต้องการที่จะให้งบนะครับฟีฟ่า สามจุดศูนย์ เกือบร้อยล้านนะครับมาปรับปรุงสนามสุพัชราไสยเพราะว่าเป็นสนามที่เหมาะกับการพัฒนาและ renovate นะเพื่อให้ทีมชาติไทยได้ใช้เป็นสนามเหย้าในบางเกมแต่เงื่อนไขก็ต้องมีสัญญาเช่าอย่างน้อย ยี่สิบ ปีนะครับล่าสุดเนี่ยของเราไม่ทำแล้วนะแผนที่จะนำเงินไป renovate สุพัชราไสยนี่ต้องล้มเลิกไปเพราะว่าเป็นปัญหาระหว่างกรมพละศึกษาที่เช่าพื้นที่สนามกีฬาแห่งชาติกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้เป็นเจ้าของสถานที่ยังไม่เคลียร์นะฮะพื้นที่กันเนี่ยเคลียร์กันไม่ได้เพราะว่าจุฬามีแผนที่จะ renovate สนามสุพัชราไสยอยู่แล้วด้วยตนเองสมาคมจึงต้องแบบว่าหอบเงินร้อยล้านของฟีฟ่าเนี่ยไปทำอย่างอื่นแทนนะครับซึ่งตอนนี้คร่าวๆนะเงินร้อยล้านของฟีฟ่ามาดามก็จะยกยอดไป สามจุดศูนย์ ไปรวมกับ FIFA Forward สี่จุดศูนย์ ก็คืออีกสามล้านเหรียญนะครับรวมเป็นหกล้านเหรียญนะรวมกับสองร้อยล้านหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้านฟีฟ่าก็แนะนำว่าอยากให้ไทยมีศูนย์ฝึกอบรมที่สมบูรณ์แบบจะได้เอาไปสร้างไปพัฒนาเยาวชนนะครับแล้วก็เหมาะสมเวลาที่ทีมชาติต้องการใช้งานด้วยก็ต้องรอเงิน FIFA Forward นะฮะ สี่จุดศูนย์ ที่จะมาต้นเดือนของปี สองพันยี่สิบเจ็ดนะก็จะริเริ่มโครงการขึ้นแต่ว่าก็ต้องหาสถานที่ที่เหมาะสมต่อไปสำหรับมาดามว่าจะสร้างที่ไหนอย่างไรนะฮะนั่นคือความคืบหน้าของการพัฒนาฟุตบอลไทยต่อไปขยับกันมาที่ข่าวสารเอเชียกันบ้างนะครับพรุ่งนี้ประชาสัมพันธ์กันสักหน่อยนะเดี๋ยวจะลืมกันเนื่องจากบอลไม่ได้เตะกันนานนะพรุ่งนี้จะมีทั้งบอลหญิงนะครับชุดใหญ่ที่จะชิงกับเวียดนามนะฮะในการทะลุเข้ารอบใครจะได้เข้ารอบต่อไปในฐานะอันดับหนึ่งนะครับเดือดแน่นอนจะได้วัดศักยภาพที่แท้จริงของฟุตบอลหญิงด้วยก่อนหน้านี้เจอ เขมรเจออินโดนี่กดชิวเลยนะนะเจ็ดลูกนะเจอเวียดนามนี่ของจริงถ้าพัฒนาจริงต้องกดเวียดนามให้อยู่แล้วก็จะมีนะครับฟุตบอลชายชิงแชมป์เอเชียนะ เอ เอฟ ซี Champions League Elite รอบเพย์ออฟมาถึงแล้วครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดตัวแทนจากไทยจะต้องบุกไปเยือนตัวแทนจากจีนครับเฉิงตูหลงเฉิงที่บ้านของเขาหลงเฉิงเป็นทีมที่มีอายุน้อยนะก่อตั้งมาแค่เจ็ดปีเท่านั้นเองแต่มีความสำเร็จมากมายโดยเฉพาะผลงานในลีกนะที่จบอันดับสามแล้วก็นักเตะตัวเด่นของเขานะครับเราเคยเจอจีนเราก็จะจดจำเขาได้ดีเวยซื่อฮาวเป็นตัวเด็ดของเขานะฮะยิงประตูและแอสซิสต์เยอะเลยแถมยังมีโค้ชเกาหลีใต้โซจองวอนครับเมื่อจีนผนึกกับโค้ชเกาหลีมันทำให้ทีมดูแข็งขันมากขึ้นคุณลองนึกภาพนะเวียดนามนี่เป็นน้องๆจีนเลยนะแต่ว่าเวียดนามแข็งได้ด้วยโค้ชเกาหลีพวกนี้ตามระเบียบวินัยได้ดีและมีความดุดันภายในตัวจีนก็เป็นสไตล์หนักเหมือนกันนะครับก็ใช้โค้ชเกาหลีก็น่าจะน่าจับตามองว่าแบงคอกจะผ่านไปได้หรือเปล่าสำคัญคือเล่นในบ้านเขาที่มีแฟนบอลเรือน ห้าหมื่น คนเนี่ยตรงนี้ต้องพยายามรับมือนะฮะเห็นการอุ่นเครื่องเนี่ยได้ใส่ปลอกแขนกัปตันทีมไปที่ธีรศิลป์แดงดานะฮะถือว่าให้เกียรติพอสมควรแม้จะเพิ่งย้ายมาแต่ด้วยประสบการณ์ต่างๆนานาธีรศิลป์เป็นจุดรวมใจให้กับเพื่อนๆได้ซึ่งครั้งนี้ก็มีการเสริมทัพที่รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับเราจะได้เห็นสีหน้าค่าตานักเตะใหม่ๆของแบงคอกยูไนเต็ดในยุคที่ต้องบอกว่าท้าลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะยิ่งแบบย้ายไปสนามสวยๆงามแบบ บี จี Stadium มันเข้ากับแบงคอกแข้งเทพเหลือเกินหวังว่าแข้งเทพจะประสบความสำเร็จสูงสุดนะครับก็เชียร์ทีมนี้อยู่ทุกทีมอ่ะในไทยถ้าไปแข่งขันนานาชาติเนี่ยต้องให้กำลังใจเยอะๆหน่อยนะครับพรุ่งนี้แบงคอกยูไนเต็ดปะทะเฉิงตูรอบเพย์ออฟของถ้วยเอเชียครับถ้าผ่านเข้าไปได้ก็จะไปเล่นกับบุรีรัมย์นะครับที่อีลิทถือว่าน่าตื่นเต้นก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีมันกันแน่ๆคู่นี้มาสรุปนักเตะไทยในต่างแดนครับนักเตะไทยในต่างแดนของเราทุกคนคือบู่หมดเลยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งในรายของจูบิโรอิวาตะของปรเมศอาจวิไลครับตอนนี้น่าจะเป็นเดือนแล้วนะตามกำหนดการเดิมที่เขาว่าให้เออเรียนรู้ประมาณเดือนหนึ่งยังเงียบกริบไม่ได้ลงอยู่เลยไม่มีชื่อเลยนะครับอีกคนที่ยังเงียบอยู่ก็คือนิโคลัสมิเกลสันนะครับตอนนี้ผมว่าไม่ง่ายเหมือนกันสำหรับมิเกลสันนัดที่สองแล้วในลีกสองของเยอรมันแต่โอกาสลงเล่นยังไม่มีครับทั้งที่เราคาดการณ์ว่านิโคลัสมิเกลสันน่าจะออกสตาร์ทได้ดีทีเดียวนะแม้ว่าในเกมที่เจอกับโบคุมนะครับเอฟเฟอร์เบิร์กจะโดนใบแดงนะครับตั้งแต่หกนาทีแรกนะแบ็คขวาโดนด้วยซ้ำแต่เขาไม่ยอมเปลี่ยนแบ็คขวาลงไปแทนที่เขายังสลับหมุนเวียนตำแหน่งกันใช้จนกระทั่งทีมถูกถลุงนะช่วงครึ่งหลังทำให้พ่ายแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับเนี่ยขนาดแบ็คขวาโดนใบแดงมิเกลสันที่เป็นแบ็คขวาแท้ๆยังไม่ได้โอกาสในการลงเล่นเลยโอ้ผมว่าการขับเคี่ยวนี่ไม่ง่ายเหมือนกันนะในลีกนี้ซึ่งคนทำประตูใส่เนี่ยคือนักเตะทีมชาติฟิลิปปินส์เลยนะฮะจริตโฮแมนของโบคุมชนะไป ส สองศูนย์ น่าเสียดายนิโคลัสไม่ได้ดวลกับอาเซียนด้วยกันนะนั่นคือนิโคลัสไปกันที่กรณีของสุภโชคสารชาติครับเจ้าเช็คได้ลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับในเกมที่เจอกับนางาซากิแต่ทว่าซัปโปโรกลับประสบกับความพ่ายแพ้อีกครั้งหนึ่งครับเรียกว่าบอลกระจายกันอย่างไม่ทั่วถึงครับหน้านี่ก็แทบจะได้บอลลำบากมากสุภโชคของเราลงไปนะครับก็เกือบจะบาดเจ็บนะครับจากอุบัติเหตุในสนามแต่ก็ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้นะอย่างใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวซึ่งเจ้าตัวก็สัมผัสบอลทั้งเกมไป สามสิบสาม ครั้งนะครับลงเล่น หกสิบสอง นาทีผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะจังหวะช็อตเขาเรียกว่าแทบจะไม่มีให้เห็นยังเงียบเหมือนเดิมฟอร์มไม่ค่อยเปรี้ยงป้างนะครับในยุคของไดกิอิวามาสะแต่ล่าสุดมีข่าวครับเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีอย่างหนึ่งนะครับข่าวดีไม่ใช่ว่าอิวามาสะไม่ให้โอกาสสุภโชคเลยนะให้แต่ว่าเขาดูยังไม่ไว้ใจในตัวผู้เล่นเหล่านี้เท่าไหร่นะครับต้องเอาผู้เล่นที่เข้ากับระบบเขามากที่สุดลงไปและพยายามปั้นเกมจากตรงนั้นซึ่งโชคยังไม่ใช่ตัวทีเด็ดของไดกิวามาสะแต่ล่าสุดคือตามรายงานของ Yahoo Japan นะครับไดกิวามาสะโดนปลดจากคอนทราเดซัปโปโรครับหลังจากผลงานที่ชนะสิบเสมอสี่พ่ายแพ้ไปสิบเอ็ดระบบการเล่นของเขาไม่ค่อยเอื้อแต่ละเกมของสุภโชคได้บอลน้อยมากๆเลยบอลไม่ค่อยออกทางเขานะครับ smooth เกมไม่ค่อยมีนะเกมมันจะตื้อจะโยนเข้าไปกองหน้าก็เล่นลูกโด่งไม่ค่อยดีนะฉะนั้นแล้วถ้าการตัดสินใจแยกทางกับกุนซือวัยสี่สิบสามปีเป็นทางเลือกสุดท้ายซัปโปโรควรทำตั้งนานเพราะสไตล์ของเขาแตกต่างจากสไตล์ของมิชาอย่างชัดเจนมิชาดันเกมอย่างเดียวยิงแหลกเป็นยิงแหลกเสียเป็นเสียนะครับซึ่งได้อกได้ใจแฟนบอลซัปโปโรมากกว่าซึ่งตอนนี้นะครับตามข่าวก็คือซัปโปโรจะดันชิบาตะขึ้นมาเป็นโค้ชแทนครับซึ่งเป็นโค้ชของทีม ยู สิบแปด ฉะนั้นแล้วตรงนี้เชื่อว่านั่นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไม่ทางใดทางหนึ่งของสุภโชคสารชาติหวังว่าเจ้าตัวจะกลับมามีฟอร์มที่เปรี้ยงป้างภายใต้ระบบการนำทัพของชิบาตะในการคุมทัพชั่วคราวก่อนนะครับแล้วจะตัดสินใจว่าโค้ชคนต่อไปจะเป็นใครที่สไตล์ใกล้เคียงกับมิชามิฮโลเปโตรวิชที่ทำเอาไว้เพราะเป้าหมายของซัปโปโรคือการเลื่อนชั้นสู่เจลีกครับเพราะตอนนี้ห่างโซนเพย์ออฟอยู่แปดคะแนนต้องพยายามขึ้นไปให้ได้ถ้าไม่เปลี่ยนก็คือไม่พัฒนาเลยนะอันนี้ข่าวยาฮูก็น่าจะชัวร์พอสมควรนะแต่ซัปโปโรก็ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนะอ่ะนั่นคือนักเตะไทยในต่างแดนคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
กดไลค์กด subscribe ให้ผมนะจ๊ะผมสิบ่ลืมบุญคุณหลายกดแน่แน่อาจารย์